น้ำคือชีวิต บริการคือหัวใจ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง ศูนย์ราชการสะดวกเพื่อคนไทย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง ตั้งอยู่ที่ 158 ถนนท่ากลาง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ประชาชนสามารถเดินทางมารับบริการได้ ทั้งโดยระบบขนส่งสาธารณะและรถจักรยานยนต์รับจ้าง เราให้บริการต่างๆ อย่างครบครัน ทั้งรับชำระค่าน้ำ ค่างานขอติดตั้งระบบประปา งานรับแจ้งปัญหา และข้อร้องเรียน ตลอดจนให้คำปรึกษาในประเด็นที่เกี่ยวข้อง เปิดให้บริการทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักกลางวันด้านกายภาพเราได้พัฒนาสถานที่ให้บริการให้เข้าถึงง่าย สะดวก โล่ง โปร่ง ไม่แออัด และปลอดภัย โดยมีจุดบริการที่ชัดเจน มีป้ายบอกทิศทาง และป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการที่เข้าใจง่าย มีการออกแบบจุดที่สำคัญหรืออันตราย ให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากลมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ พื้นที่ให้บริการที่สะอาดเป็นระเบียบ มีเก้าอี้รอพัก น้ำดื่ม มุมกาแฟ ห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีเครื่องคอมพิวเตอร์บริการสืบค้นข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานของภาครัฐต่างๆ ระบบคิวอัตโนมัติ มีการกำหนดพื้นที่ภายในภายนอกอาคารสำนักงาน เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ และแยกเขตสูบบุหรี่ในบริเวณที่เหมาะสมไว้อย่างชัดเจน ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบเพื่อให้ความรู้สึกร่มรื่นสวยงาม มีจุดจอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด และประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำ ตู้ไปรษณีย์ รวมถึงบริการอื่นๆ สำหรับผู้ใช้บริการที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ จุดจำหน่ายสินค้าจากชมรมคนพิการเทศบาลนครตรัง ในด้านความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราเป็นหนึ่งใน 43 สาขาแรกที่ใช้ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคา เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดการใช้พลังงานไฟฟ้า มีการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ โดยอาศัยหลัก 3R ดำเนินโครงการ Zero Waste การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตร มีการจัดการขยะอินทรีย์ ขยะเปียกในบ้านพักและสำนักงาน มีกิจกรรมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ร่วมกับเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการ เช่นโครงการ Reuse ลดการใช้ คิดก่อนใช้ จัดกิจกรรมดีๆ เดือนละครั้ง หิ้วปิ่นโตคนละชุด ช่วยรณรงค์ลดโลกร้อน ด้านการบริการและคุณภาพ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง มุ่งพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นที่ความสะดวกในการใช้บริการ ระบบคิวอัตโนมัติที่ทันสมัย มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และติดตามสถานะของผู้รับบริการที่หลากหลาย เช่น ระบบสารสนเทศด้านผู้ใช้น้ำ ระบบออนไลน์ 3 ช่องทาง ได้แก่ PWA Line Official www.pwa.co.th PWA Plus Live และ PWA eService ตู้ Kiosk ให้ลูกค้าสามารถทำรายการจ่ายชำระเงินด้วยตนเอง ให้บริการ 24 ชั่วโมง จุดแรกรับที่ช่วยคัดกรอง และอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ หลังรับบริการประชาชนสามารถกดประเมินความพึงพอใจหรือเสนอแนะได้ บริการออนไลน์ที่หลากหลาย ทั้งแอปพลิเคชัน PWA Line Official และ PWA Plus Live ระบบ e-Service สำหรับขอใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ และยื่นคำขอติดตั้งน้ำประปาออนไลน์ ระบบชำระเงินออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัย การจัดการข้อร้องเรียน มีช่องทางในการรับฟังข้อร้องเรียน 11 ช่องทาง มีกลุ่มไลน์ลูกค้า ชื่อ PR กพภตรัง ชมรมคนพิการหรือ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง มีระบบ Smart 1662 ติดตามการแก้ปัญหาจนกว่าจะได้รับการแก้ไขจนเป็นที่พอใจ และมีการสอบถามความพึงพอใจหลังได้รับบริการ จนสามารถยุติข้อร้องเรียนได้100%มีศูนย์ประปาทันใจ เบอร์โทร 075-218-216 ให้บริการรับแจ้งปัญหาทันที และมีรถบรรทุกน้ำให้บริการเมื่อเกิดภัยแล้งหรือน้ำไม่ไหล การบูรณาการความร่วมมือ ร่วมมือกับกฟผ.จัดทำโครงการ One Stop Service ขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาณจุดเดียวเบ็ดเสร็จ การบูรณาการด้านคุณภาพน้ำกับกรมอนามัยตามโครงการ Water is Life การประสานงานรับเรื่องร้องเรียนผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ระบบคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์ การบริหารจัดการระบบจ่ายน้ำประปา ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วางท่อไม่ซ้ำซ้อน แบ่งปันความรู้ระบบผลิตน้ำประปา เป็นแผนการเรียนของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดตรัง โครงการกปภ.ปันน้ำใจ สนับสนุนน้ำประปาฟรี ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัย แผนการติดตามงาน แผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ แผนตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน แผนฟื้นฟู โดยมีการสร้างความเข้าใจสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กับพนักงานและผู้รับบริการทราบอยู่เสมอ ด้านทรัพยากรบุคคล ประเมินสมรรถนะของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเพิ่มทักษะและความสามารถด้านการให้บริการ มีการกำหนดมาตรฐานในทุกช่องทางของการให้บริการระบบออนไลน์ การติดต่อผ่านระบบแชทหรือ LINE มีเจ้าหน้าที่คอยตอบกลับ 24 ชั่วโมง ด้านเทคโนโลยี มีการประเมินประสิทธิภาพ กำกับดูแล การป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง มีแผนรับมือเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ แผนฉุกเฉินด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ปี 2567 ผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO IEC 27001 2022 ด้านระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ สำหรับศูนย์คอมพิวเตอร์และห้องมั่นคงของกปภ.ด้านผลลัพธ์ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ มีการจัดทำแบบสำรวจความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานตามหลักสถิติ ผ่านแบบสอบถามความต้องการและความพึงพอใจมากกว่า 1 ช่องทาง ผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าต่อการให้บริการคิดเป็นร้อยละ 92.90 สถิติการใช้บริการออนไลน์ มีผู้ใช้บริการชำระค่าน้ำออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 76.05 ด้านข้อร้องเรียน บนระบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 7.02 ของจำนวนลูกค้าทั้งหมด มีผู้ลงทะเบียนใช้งาน PWA Plus Live และ Line Official คิดเป็นร้อยละ 97.25 และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
ก็ตั้งแต่มีการประปานะคะ มีแอปพลิเคชัน เราก็จ่ายผ่านแอปได้เลยอะค่ะ เราไม่ต้องปิดร้าน ไม่ต้องแบบย้ายของเข้าไป แล้วก็ไม่ขาดรายได้ตรงนี้ด้วยในระยะตอนที่เราไปชำระค่าน้ำเผื่อมีลูกค้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังไม่หยุดพัฒนาด้วยการคิดค้นนวัตกรรมการให้บริการล่าสุดคือ Preventive Water Automation อุปกรณ์เปิดปิดน้ำอัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำ เพิ่มความสะดวกสบาย ลดการรั่วไหล ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาการสูญเสียน้ำจากการลืมปิดน้ำและการรั่วภายในบ้าน การขาดแคลนน้ำในอนาคต โดยนำร่องติดตั้งที่บ้านพักพนักงาน ทั้งนี้นำเสนอในรางวัลเลิศรัฐจังหวัดตรัง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เห็นชอบในการนำไปติดตั้งกับบ้านพักราชการต่อไป
การประปาส่วนภาคสาขาตรังยินดีให้บริการกับผู้ใช้น้ำทุกท่าน สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกให้ลูกค้าทุกคนมีความประทับใจทั้งด้านสถานที่และการให้บริการครับ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง พร้อมให้บริการท่านแล้ววันนี้